มีคนบอกว่าเนี่ยนะครับถูกขโมยกุมารทองหลวงพ่อเต๋รุ่นแรกซึ่งเขาบอกว่ามีมูลค่าเนี่ยประมาณนะเกือบสองล้านบาทสูญหายไปนะครับด้วยความเสียดายนะก็ได้มีการประกาศตามหาเพื่อที่จะให้มีคนเนี่ยแจ้งเบาะแส บอกว่าถ้าเกิดมีใครแจ้งเบาะแสหรือนำมาคืนได้เนี่ยจะให้เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับและต่อมาก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับ ก็ทำทีว่าเป็นพลเมืองดีเนี่ยติดต่อมายังผู้เสียหายนะครับบอกว่าเนี่ยรู้ ว่ากุมารทองหลวงพ่อเต๋รุ่นแรกอยู่ที่ไหน และใครเป็นคนเอาไปนะ ถ้าอยากได้คืนเนี่ยให้โอนเงิน หนึ่งหมื่น แล้วก็จะเอามาคืนให้นะครับแต่ทีนี้เขาสงสัยว่าคนนี้น่าจะเป็นคนเอาไปแล้วทำทีเป็นพลเมืองดีหรือเปล่านะครับนี่นะครับ นี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ตำบลวังน้ำเขียวอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ คือก็มีคนร้ายเนี่ยเข้ามาขโมยนะครับที่บ้านหลังนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะ ทางผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณเบ้นพรชัยก็ไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านเนี่ยชื่อนายสมชายโพจินดาอายุสี่สิบสี่ บอกว่าหลังจากที่กุมารหายไปได้มีผู้หวังดีเนี่ยติดต่อมา ว่าจะให้เบาะแสของกุมารทองที่หายไปโดยทราบว่าใครเป็นคนเอาไป และเดี๋ยวจะเป็นคนเนี่ย เป็นคนกลางนะประสานเอากุมารทองมาคืนให้ แต่ว่าทางเจ้าของเนี่ยจะต้องโอนเงินให้ หนึ่งหมื่น นะครับทางนายสมชายบอกว่าเนี่ย ก็ตกลงนะครับโอนเงินให้ หนึ่งหมื่น เพื่อแลกกับการได้กุมารทองเนี่ยกลับคืนมา โดยคนที่อ้างว่าเป็นผู้หวังดีเนี่ยชื่อว่านายเก่งนะครับ ก็ได้มีการติดต่อเจรจาลักษณะอ้างว่าเนี่ยมีคนอื่นเอาไปแต่ว่านายเก่งเนี่ยรู้ แล้วก็เดี๋ยวเจรจาเนี่ยเอากุมารเนี่ยกลับมาให้แล้วก็มีการถ่ายภาพกุมารที่หายไปมายืนยันกับทางผู้เสียหาย ต่อมาหลังจากที่ผู้เสียหายได้โอนเงินให้ หนึ่งหมื่น นายเก่งก็ได้มีการส่ง location จุดนัดรับกุมารทองนะครับให้กับทางผู้เสียหายนะครับสุดท้ายผู้เสียหายก็ไปรับ ได้กุมารกลับคืนมา แต่ว่าก็บอกว่าเนี่ยต้องการที่จะดำเนินคดีเอาเรื่องกับคนที่ขโมยไปให้ถึงที่สุดนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ เรื่องที่ว่า นายเก่ง จะเป็นคนที่เอาไปแล้วทำทีเป็นพลเมืองดีเอามาคืนหรือไม่นั้น เรื่องนี้เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ ตอนที่นายเก่งเนี่ยติดต่อพูดคุยเรื่องจะขอคืนกุมารทองให้เนี่ยยังบอกกับเจ้าของกุมารบอกว่าช่วงนี้รู้สึกแปลกๆนอนไม่ได้เหมือนมีอะไรมากวนใจอยู่ตลอดด้วยนะครับ เอาเดี๋ยวลองฟังทางเจ้าของหน่อยนะครับผู้เสียหายฮะ
โอเคเราก็เลยเอา ผู้หวังดีผู้หวังดี ผู้หวังดีเขาติดต่อมาหาผมครับ ก็มาบอกผมว่า อยากจะช่วยว่ารู้ว่าของอยู่ตรงไหน ผมก็ก็คุยกับเขา เขาบอกว่าทางผู้ที่เอาไป บอกผมว่าจะขอหมื่นห้า ขอหมื่นห้าผมก็ บอกว่าผมก็ยังไม่นั่นเท่าไหร่ก็ ทำไปมาก็โทรมาบอกทีว่าขอหมื่นหนึ่ง
ขอหมื่นหนึ่งหนึ่งห้าเนี่ยแลกกับ
ครับ แลกกับของผมคืน เพราะเราก็จะพึ่งใครก็มันล่าช้า ถึงว่ามันล่าช้าถ้าเราไม่คิดจะ ถ้าล่าช้าแล้วของเราจะไปอีกไกลไหม
อืมคือเราก็กังวลใจอะ
ผมคิดว่าอืมกังวลใจว่าตอนนี้มันยังอยู่ตรงนี้ไหม มันจะไปไกลเท่าไหร่ถ้าเราไม่รีบไปเงินหมื่นของผมผมไม่แคร์ละ
เออ
มีผู้หวังดีเขาอยากให้ผมได้คืน เขาจะคุยให้
อืม
คุยให้เราก็อ่าโอเคเราก็เลยเอา ผู้หวังดี
นี่นะครับ ทางผู้เสียหายก็บอกว่าเนี่ยมีคลิปสนทนาที่มีการพูดคุยกันกับนายเก่งนะครับที่อ้างว่าเป็นผู้หวังดีเนี่ยเดี๋ยวจะไปตามเอากุมารทองเนี่ยกลับคืนมาให้นะครับ แล้วก็มีแชท การพูดคุยสนทนากันด้วยนะครับอันนี้ตอนที่ทางผู้เสียหายเนี่ย ไปที่จุด ที่นายเก่งเนี่ยส่ง location มาให้แล้วก็ได้ ไปเจอกุมารทองวางไว้อยู่ตรงจุดนี้แล้วก็ได้กลับคืนมาแต่ว่าไม่ได้เจอตัวในเก่ง ที่อ้างว่าเป็นผู้หวังดีแต่อย่างใดนะครับล่าสุดผู้สื่อข่าว ได้มีการโทรศัพท์สอบถามกับนายเก่งนะฮะที่อ้างว่าเป็นผู้หวังดีเนี่ยนะครับโดยเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็เป็นพลเมืองดีนะ พอผู้สื่อข่าวสอบถามว่าเอาแล้วนายเก่งเนี่ยรู้จักกับคนที่ขโมยได้ยังไง นายเก่งบอกว่าเนี่ยก็เป็นคนรู้จักกันผมเนี่ยเป็นเพียงคนตัวกลางเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่กุมารหายไป และก็พร้อมให้ความร่วมมือกับทางตำรวจ แต่ลักษณะการตอบคำถามของนายเก่งนั้นผู้สื่อข่าวบอกว่าดูกระอักกระอ่วนและพยายามที่จะรีบวางสาย อ่ะเดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนหน่อย
อ๋อไม่มีอะไรแล้วครับ ตรงนั้น ผมว่า ผมผมเจอผมพอรู้ผมก็เลยเอาไปคืนเขาแหละครับเพราะมันเป็นบ้านเพื่อนเพื่อนกันนะครับ
อ๋อ ไอ้แสดงว่าพี่ก็ต้องรู้จักกับหัวขโมยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็รู้จักกันดีครับ คือทำในสิ่งที่ถูกอะครับ เอาไปคืนเขา
หัวขโมยรายนั้นเนี่ยเขาติดต่อมาหาพี่เหรอหรือว่ายังไงพี่
ใช่ใช่ใช่เขาบอกกับผมว่าเขาอยากจะคืน
อืม
แต่ตอนนี้เขาไม่กล้า ผมเลยอาสา อ่า เป็นตัวผ่านกลางได้
ครับ
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมทำธุระก่อน ไม่มีเวลาว่างเดี๋ยวผมต้องออกไปทำนะครับผม
อ๋อแต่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 ว่าทางที่ว่าตำรวจเขาตั้งข้อสงสัยอะไรอย่างเงี้ยกับคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยคือเราแล้วเรา
อ๋อ
เราสบายใจไหมพี่หรือว่ามั่นใจอยู่แล้ว
สบายใจครับพี่
อืม
สบายผมทำผมว่าผมทำในสิ่งที่ถูกไง
อ่าเขาก็ยืนยันนะครับว่าเขาเนี่ยคือพลเมืองดีนะครับก็ทำในสิ่งที่ถูก <laughs> แต่ได้เงินไปแล้ว หนึ่งหมื่น นะทีนี้ เรื่องของคดีความว่าใครขโมยเนี่ยตำรวจฝ่ายสืบสวนสภ.กำแพงแสนก็อยู่ระหว่างการสืบหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับ นี่นะครับ ความจริงก็ถ้าเกิดได้ตัวในเก่งมาซักถามเนี่ยก็คงจะทราบ ตัวคนก่อเหตุได้ไม่ยากว่าเป็นใครนะครับ